สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ เทศกาลลดราคาปลายปีครั้งใหญ่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ วันจันทร์สบายๆแบบนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุย ว่าเทศกาล 12-12 ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน จะมีการลดราคาอะไรอยู่กับ PlayStation บ้าง แล้วก็ณจุดนี้นะครับธันวาคมปลายปี 2020 มีของอะไรน่าซื้อแล้วก็มีของอะไรรอรุ่นใหม่ดีกว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่ไม่ได้เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการจากโซนี่นะ เป็นการคาดการณ์ของผมเอง จากประสบการณ์การติดตามการเซลล์ในเทศกาลต่างๆ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ แต่ว่าลุงแมวก็ค่อนข้างมั่นใจว่าลุงแมวฟันธงได้เกิน 80% แล้วนะนี่ <laughs> ปากกาเซียนแมวนูนจะหักอีกหรือเปล่า อันแรกที่ผมคิดว่าน่าจะลดราคาแน่ๆนะครับ ก็คือ PlayStation VR เพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ทำการประกาศลดไปแล้วนะ ประมาณ 3,000 บาท แล้วก็ของไทยเนี่ยก็ไม่ได้ลด PlayStation VR มานานแล้วนะฮะ คิดว่าเทศกาลนี้เราคงจะได้เห็นการลดราคาแว่น 3 มิติกัน ซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาเคยลดนะครับ ราคาของตัว VR เนี่ยจะเหลือประมาณหมื่นต้นๆนะ แต่ถ้าบวกตัว PlayStation Move แล้วก็บวกปืนเข้าไปด้วย ราคาก็จะใกล้เคียงกับ PlayStation 4 Pro ซึ่งถ้าถามประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าประสบการณ์ VR เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น ใครที่ยังไม่เคยลองนะครับให้ลองเล่นเนี่ยจะรู้สึกติดใจไปหลายวันเลย แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับ สายเยอะแยะพรุงพลัง แล้วก็มีข้อแม้เยอะมากนะครับ ต้องนั่งในตำแหน่งให้ตรงกับกล้อง แสงไฟในห้องที่เพียงพอระยะถอยในการนั่งเล่นต้องได้ทำให้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยซื้อมาแล้วก็เห่ออยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นอีก แล้วก็มีข่าวลือว่าตัว VR ใหม่ซึ่งมาแน่นอนเนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีไร้สายด้วยนะ ถ้ารอได้นะครับ รอตัวใหม่ก็จะได้ความสะดวกสบายมากกว่า แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเชื่อว่าจะใช้ได้เยอะกว่า แต่ว่าถ้าอยากลองเล่นแล้วนะ หาของเล่นมาแทนที่ PlayStation 5 ช่วงปลายปี VR ก็ไม่เลวทีเดียวนะ แล้วก็แน่นอนว่าใช้กับ PlayStation 5 ได้ด้วยครับ อีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าน่าจะลดนะครับ ก็คือเครื่อง PlayStation แบบเป็น bundle นะ เดือนที่แล้วเขาเพิ่งลดไป 2 โมเดลนะครับ PlayStation 4 Slim Mega Pack นะ มีเครื่อง มีจอย มี PlayStation Plus ให้ 3 เดือน แล้วก็มีเกมอีก 3 เกมเนี่ย ลดเหลือ 7,990 บาท แล้วก็ PlayStation 4 Pro Bundle นะครับ มีเครื่อง มีจอย มีเกมให้อีก 2 เกม ลดเหลือ 1990 บาท สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อปีที่แล้วนะครับ เดือน 11 11 เนี่ย Sony ก็ออกโปรโมชั่นแบบนี้ออกมา ก็คือลดราคาลงไปประมาณหนึ่งเลย แต่แล้วเดือน 12 12 นะครับ Sony ก็ทำให้ผู้ซื้อหลายท่านหลังหัก ก็คือลดราคาเพิ่มจากเดิมไปอีก พอมา 12-12 ปีนี้นะครับ ผมว่าอย่างต่ำเนี่ย Sony ก็จะลดเท่ากับเดือนที่แล้วนะ ก็คือ 7,990 บาทกับ 19,990 บาท แต่ก็มีโอกาสนะครับที่ Sony เนี่ยอาจจะกดราคา PlayStation 4 ลงไปอีก เพราะว่านี่คือโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ก่อนที่ PlayStation 5 จะออก ถ้าลดไปได้อีก 2,000 เนี่ย เราอาจจะได้เห็นราคา PlayStation 4 Slim Bundle ที่ 5,990 แล้วอาจจะเห็น PlayStation 4 Pro ที่ 8,990 ซึ่งถ้าถามว่าน่าซื้อไหมนะครับ ก็ต้องเปรียบเทียบกับราคาของ PlayStation 5 ที่จะออกในอีกไม่นานนี้แล้ว เป็นที่คาดการณ์กันว่า PlayStation 5 รุ่นดิจิตอลเนี่ย น่าจะราคาอยู่ที่ประมาณ 13,000 14,000 แถวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Standard เนี่ยก็น่าจะประมาณ 17,000 18,000 แถวนี้ไม่น่าเกินนะ หรืออาจจะถูกกว่านั้นอีกนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อ PlayStation 4 ตอนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าทางเลือกที่คุ้มค่าที่สุดเนี่ยก็คือการซื้อ PlayStation 4 Slim Bundle นะ คือราคาเนี่ยแตกต่างกันมากๆนะครับ ถ้าเขาลดจริงๆนะ เหลือประมาณ 5,990 เมื่อเทียบกับตัว PlayStation 5 แบบที่มีที่อ่านแผ่นเนี่ยประมาณ 17,000 โอ้ ต่างกันเยอะนะ หรือถึงแม้ทำการเทียบกับตัว PlayStation 5 แบบที่เป็น Digital Edition ไม่มีที่อ่านแผ่น ราคา 13,000 14,000 ก็เรียกว่าแตกต่างกันเป็นเกือบเท่าเลยนะครับ ก็ยังคุ้มอยู่นะครับสำหรับการซื้อปลายเจนแบบนี้ ซึ่งสามารถเล่นไปได้อีกประมาณ 2-3 ปี แต่ถ้าใครเล็งตัว PlayStation 4 Pro Bundle ถ้าราคาอยู่ที่ 8,990 จริงๆเนี่ย อันนี้ก็น่าคิดนะ เพราะว่าราคา PlayStation 5 เนี่ยก็จะต่างกับ PlayStation 4 Pro เนี่ยประมาณ 1 เท่า แต่ก็ซื้อไปแล้วก็เล่นได้ยาวๆนะครับ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเครื่องเนี่ยก็ไปจนจบไซเคิลเลยนะ ก็ประมาณ 7-8 ปี ส่วน PlayStation 4 เนี่ยไม่ว่ายังไงเราก็ต้องยอมรับว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยเกมก็จะไม่ทำลงให้แล้วนะ ถ้าอยากเล่นเกมใหม่ๆนะครับ ก็ต้องทำการขายเครื่องแล้วก็ซื้อ PlayStation 5 อยู่ดี ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเริ่มเล่น PlayStation นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะชอบคอนโซลหรือเปล่า การซื้อ PlayStation 4 Slim น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า จ่ายเงินไม่เยอะ ลองเล่นดูก่อนนะครับ แล้วก็เกมที่ซื้อทั้งหมดเนี่ยสามารถเอาไปเล่นบน PlayStation 5 ได้อยู่แล้ว ถ้าชอบเนี่ยก็ค่อยขายเครื่องนะ ครึ่งราคาแล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้อ PlayStation 5 ก็ยังได้ จอย PlayStation 4 เราก็เห็นว่ามีการลดราคาอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ราคาที่เห็นเนี่ยก็คือลดประมาณ 500 บาท ผมเชื่อว่าถ้าเขาจะลดเนี่ยก็คงลดราคานี้แหละ ผมก็ชั่งใจอยู่มากเลยนะว่าจะซื้อจอย PlayStation 4 ใหม่ดีไหมเพราะว่าของผมเนี่ยก็เริ่มมีการสึกหรอบ้างแล้ว แต่ PlayStation 5 เนี่ยก็ใกล้จะมามากแล้วนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เมื่อไหร่ ซื้อไประยะเวลาการใช้อาจจะเหลือแค่ไม่กี่เดือนนะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ยกเว้นว่าจะเอามาเล่นเป็นจอย PC ต่อ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องยอมรับว่าการเล่นกับ PC นะครับ ใช้จอย Xbox เนี่ยสบายกว่าเยอะเลย อันนี้ผมว่าความคุ้มค่าก็ต้องแล้วแต่ท่านที่จะพิจารณานะครับ ว่าจะซื้อ PlayStation 5 เลยหรือเปล่า ถ้ายังไม่ซื้อเนี่ยแน่นอนว่าจอยราคาประมาณนี้เนี่ยก็โอเคอยู่นะ บริการ PlayStation Plus เพิ่งเสนอส่วนลดไป มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเทศกาลนี้เนี่ยเป็นเทศกาลเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดปลายปี เขาก็อาจจะลดก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเติม Plus รายปีผมเชียร์นะครับ ผมว่าเป็นบริการที่คุ้มค่าทีเดียว แล้วก็ณจุดนี้นะครับ เราสามารถรับเกม PlayStation 5 ได้แล้วนะ ถึงแม้เราไม่มีเครื่องก็ตามก็กดรับไว้ก่อนผ่านแอป หรือว่าผ่านเว็บไซต์ พอเรามีเครื่องนะครับ เราก็สามารถเอาเกมที่เรากดรับไว้รัวๆเนี่ยมาเล่นได้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเกมนะ เกมเนี่ยตอนนี้จริงๆเขาก็ประกาศลดราคาอยู่แล้วนะครับ กว่า 80% เลยนะ บน Digital Store ของ PlayStation แต่อาจจะมีการลดเกมแผ่นนะครับ เกมเด็ดๆดังๆของ PlayStation เพื่อดึงลูกค้า แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่อันนี้ก็ตอบยากนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณซื้อ PlayStation 4 Slim Bundle ก็อย่าลืมดูราคาเกมแผ่นที่ลดราคาด้วยนะ ก็จะคุ้มมากมาย หรือว่าถ้าจะซื้อจอยเนี่ย ก็ซื้อพร้อมกันเลยถ้าเขาลดราคานะครับ ก็จะเป็นความคุ้มของคุ้มของคุ้ม นี่เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ก่อนที่ PlayStation 5 จะออก ก็เป็นที่น่าสนใจมากว่า Sony ไทยเนี่ยจะทำการลดอะไรบ้าง เพื่อหลอกล่อนะครับ ให้ใครที่กำลังสนใจเครื่อง PlayStation เนี่ยกลายมาเป็นลูกค้า ถ้าพลาดเทศกาลนี้ไปนะครับ ก็อาจจะไปหลังตรุษจีนนะ แต่ถ้าตรุษจีนไม่ลดเนี่ยก็ไปอีกทีก็แถวๆสงกรานต์เลย แต่จะไม่ลดแรงลดหนักเท่าครั้งนี้ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าณจุดนั้นเนี่ยเครื่อง PlayStation 5 ก็จะออกแล้วนะ เครื่อง PlayStation 4 เนี่ยก็จะกลายเป็นเครื่องที่ตกยุคแล้ว คุณคิดยังไงบ้างครับ คุณคิดว่าเทศกาลนี้เนี่ยเขาจะมาเซลล์หรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำตัวอินดี้นะครับ เงียบกริบไปเลย ไม่มีการเซลล์อะไรเกิดขึ้น แล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีเครื่องนะครับ แล้วก็เล็งๆว่าอยากจะเล่นอยู่ ถ้า PlayStation 4 Slim ลดราคาจริงๆ แบบลงหนักเลยแบบที่ผมว่าเนี่ย คุณจะซื้อเครื่องมาเล่นหรือเปล่าครับ หรือว่าจะรอ PlayStation 5 คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะครับผม ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้น หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์ช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้วิดีโอนะที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปแล้วทำการซื้อของนะครับท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าลุงแมวก็จะดีใจนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับ ถ้าติดตามเมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจเมนูยูทูบเบอร์ที่นี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำสามารถไปกดติดตามได้ครับผม ใกล้จะปลายปีเต็มที่แล้ว ใกล้จะวันหยุดยาวด้วย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ ลุงแมวกำลังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะกด Cyberpunk หรือว่าไม่กดดีนะ ใจหนึ่งก็อยากรอเล่นบน PlayStation 5 แบบกราฟิก PlayStation 5 เต็มตัวเลย แต่อีกใจนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าเกมภาษาไทยนะ เขาอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ซื้อเล่นไปก่อนก็ได้เหมือนกัน อัปเกรดฟรีอยู่แล้วด้วย ตรงกับวันหยุดยาวด้วย โอ้โห ซื้อไม่ซื้อยังไงเดี๋ยวมารายงานกันครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบผมอโนนิลาไปก่อนชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ